สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Kon's Lesson นะครับ หลังจากตอนที่แล้วที่เราได้จบ ending 1กับคอนในชุดเจ้าสาวไปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ending ที่2โอเค ไปต่อเลยนะครับ
今回。
ในขณะที่ผมกำลังเตรียมอาหารกลางวันอยู่ คอนก็ได้เข้ามาหาผมนะครับ
今、ちょっと良いか？
ตอนนี้นายสะดวกหรือเปล่า
話したいことがあるのじゃ。
ฉันมีเรื่องที่อยากจะคุยกับนายนะ จากนั้นผมก็ได้ตามคอนไปที่ห้องนั่งเล่น ที่เธอพาผมมาอีกห้องหนึ่งแบบนี้ ดูเหมือนเราจะคุยเรื่องสำคัญกันนะครับ มีอะไรหรอครับ
うむ。長い間、本当にご苦労だった。
ตลอดที่ผ่านมา ขอบคุณมากเลยนะ
お主のおかげで、わしの力を取り戻すのに十分な精気を集めることができた。
ต้องขอบคุณความทุ่มเทของนายเลยนะ ที่ทำให้ฉันนั้นได้รับพลังงานมามากมายเลยล่ะ
これだけの量があれば、わしは当分の間生きられるであろう。
ด้วยพลังงานที่มีอยู่ในตอนนี้ นั่นก็ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกนานเลยล่ะ
故に。
เพราะอย่างนั้นอะไรเหรอครับ
わしとお主の契約の条件は満たされたということじゃ。
พลังงานก็มีเพียงพอแล้ว และเงื่อนไขสัญญาของเราก็ได้ปฏิบัติครบแล้วด้วย
実はな、良質な精気を得たことで、わしの中の妖狐の力が強まっているのを感じるのじゃ。
พูดตามตรงเลยนะ หลังจากที่ได้รับพลังงานคุณภาพสูงมามากมาย คำสาปของเก้าหางที่หลับไหลอยู่ในร่างกายของฉัน มันก็ได้เริ่มตื่นขึ้นแล้วนะ
それによって周囲にどんな影響があるのか、わしも確証が持てぬ。
ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป พลังมันก็อาจจะเกินควบคุมเอาได้
何も問題はないかもしれぬし、あるいは、良くないことが起きるやもしれぬ。だから。
ถึงมันจะดูไม่เป็นอะไร แต่ถ้านายคิดว่าการอยู่ฉันนั้นมันเป็นภาระแล้วก็ฉันก็จะย้ายออกไปนะ เพราะงั้นเธอก็เลยอยากจะยกเลิกสัญญาระหว่างผมอีกครั้งนั่นแหละครับ
もちろん、わしはしたくないと思う。
แน่นอนว่าฉันเองก็ไม่อยากหรอกนะ
ところで、その、なんというか、わしとお主は、体の関係もある、同居人、じゃよな。
จะให้ฉันพูดยังไงดีล่ะ ก็เราเป็นรูมเมทกันมานาน แถมยังมีความสัมพันธ์แบบนั้นกันแล้วด้วย
こうして面と向かって聞くことはなかったと思うのじゃが、お主は、わしのことを、どう思っているのじゃ？
ถึงฉันจะยังไม่เคยถามนายเลยก็เถอะสำหรับฉันแล้ว นายคิดยังไงกับฉันกันหรอ เอ๊ะ คิดยังไงที่ว่านี่
だから、何度もこんなことを言わせるでない。
เอ๊ะมันเขินนะที่จะให้ฉันพูดซ้ำอีกรอบนะ
お主の、わしに対する気持ちを聞いているのじゃ。
ฉันถามนายว่านายรู้สึกยังไงกับฉันกันแน่น่ะ เออสำหรับผมแล้ว เธอนะถึงแม้ว่าเราจะเคยมีความสัมพันธ์บนเตียงกันมาแล้ว แต่ทำไมผมถึงสารภาพความรู้สึกยากจังเลยนะครับ เออก็รู้สึกไม่แย่นะครับ
いい。だけか？
ไม่แย่แค่นั้นเองเหรอ เออก็ถือว่าไม่เลวเลยล่ะครับ
すごくいい。だけか？
ไม่เลวเลยแค่นั้นเองเหรอ เออก็ขอเวลาผมสักแป๊บนึงนะครับ
真面目に答えるのじゃ。わしにとって大事なことなのじゃ。
ช่วยตอบฉันแบบจริงจังหน่อยสิเรื่องนี้น่ะมันสำคัญต่อฉันมากเลยนะ เออ ก็คือว่านะครับผมรู้สึกยังไงกับคอนอย่างนั้นเหรอ ก็สำหรับครั้งนี้เราจะเลือกใช้ที่2นะครับ ก็เป็นใช้ที่ใช้แต่หัวร่างคิดเท่านั้นนะครับ ผมไม่สนหรอกนะครับว่าคำสาปของเก้าหางนั้นมันจะคุ้มค่ายังไง เพราะว่ายังไงแล้ว ความนิ่งของผมก็จะเอาชนะทุกสิ่งนะครับ
無理じゃ。気合でどうにかなるものではないのじゃ。このままではお主を怪物にしてしまう。
เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่มีใครสามารถควบคุมคำสาปได้หรอกนะ ถ้ายังทำแบบนี้ต่อไปแล้วก็นายจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดเอาได้นะ
やはりわしが去らねばならぬ、か。
พอได้เชียว ฉันคงต้องย้ายออกไปสินะ อย่าคิดเชียวนะครับ อยู่ตรงนี้ละพอได้คว้าตัวเธอไว้แน่น ฉีกเสื้อผ้าของเธอออก แล้วก็โจมตีจุดอ่อนของเธอนะครับ
やめぬか、こんな時に。
ยะ หยุดเลยนะ นี่มันจะเกินไปแล้วอะถึงเธอจะพูดอย่างนั้น แต่ร่างกายของเธอกลับตรงกันข้ามเลยไม่ใช่หรอครับ ก็เพราะว่าผมได้ฝึกร่างกายของเธอให้มันชินแล้วไงล่ะครับ เพราะงั้นก็เลิกขัดขืนแล้วก็ไปบนเตียงซะนะครับ ก็สุดท้ายไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าคำสาปของจิ้งจอกเก้าหางหรือเปล่านะครับ ก็เลยทำให้ตัวเราแล้วก็คอนนั้นตกอยู่ในกามอารมณ์แบบนี้นะครับ
太陽、帰るのじゃ。
จากนั้นพอร้อนแรงไปได้สักพักหนึ่งนะครับ
うん？
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ
なんじゃ、この模様は。
นะ นี่มันรอยสักอะไรกันนะพอได้เงยหน้าขึ้นไปมองแล้วก็พบว่า ลวดลายที่อยู่บนผิวขาวๆของเธอนั้นมันดูคุ้นๆนะครับ นั่นมันไม่ใช่ว่าคือ sex mark จากโดจินไม่ใช่หรอครับเนี่ย
人はこれを陰門と呼ぶのか？
สำหรับมนุษย์แล้วมันเรียกว่า sex mark อย่างนั้นหรอ
妖怪にとってこれはいわば服従の証じゃ。自分以外の誰かに身も心も屈服した時、これが現れるのじゃ。
สำหรับ yokai นี่คือสัญลักษณ์ของการเชื่อฟัง หมายความว่า yokai จะยอมจำนนต่อบุคคลนั้นคนเดียวอย่างหมดหัวใจเลยละ
なんということじゃ。お主の性欲は確かに妖子の力すら屈服させ、わしを真の意味で従わせることに成功したということじゃ。
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยดูเหมือนว่าแนวชนะคำสาปด้วยแรงทางเพศของนายได้แล้วล่ะ ในตอนนี้มันได้หลอมรวมเข้ากับส่วนหนึ่งของคำสาปแล้ว และในตอนนี้นายก็ได้เป็นเจ้านายของฉันแล้วล่ะ
はあ、そうじゃ。わしはもはや、お主の肉棒の虜にされてしもうた。さあ、存分に犯してほしいのじゃ。
ฮ่า ฉันอยู่ไม่ได้เลยล่ะถ้าขาดนายไปน่ะ เพราะงั้นมอบความรักให้กับฉันทีเถอะนะ ในตอนนี้เธอมีเสน่ห์เย้ายวนมากเลยนะครับ ผมไม่เชื่อเลยนะครับว่าจะมีผู้ชายคนไหนที่จะต้านทานคำพูดของเธอได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเราก็ได้มอบความรักให้กับคอนอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ หลังจากนั้นต่อมารอยประทับหน้าท้องของเธอก็ได้เปล่งแสงออกมานะครับ
はあ、成功じゃ。この印がわしの体に完全に馴染んだのじゃ。
สำเร็จแล้วล่ะ รอยประทับนี้มันได้ถูกประทับลงในตัวของฉันแล้ว
これでお主とわしは完全な服従の関係で結ばれたのじゃ。この穴はもはやお主専用。わしの体も、もうお主でしか絶頂することかなわぬ。
มันได้พัฒนาเต็มที่แล้ว ในตอนนี้ฉันต้องเชื่อฟังทุกคำพูดของนาย และทุกอย่างในตัวของฉันก็เป็นของนายด้วย
<laughs> 今日からわしは、お主だけのものじゃ。たっぷり可愛がってほしいのじゃ。
นับจากนี้ฉันน่ะเป็นของนายแล้วนะ
さあ、もう一度。
เอาละพวกเรามาต่อกันเถอะนะ จากนั้นคอนก็ได้มุ่งเข้ามาหาผมอีกครั้ง ด้วยความกระตือรือร้นนะครับ ดูเหมือนว่าแต่จากนี้ในอนาคตเราก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วนะครับ
今回。
乾杯。
โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นอินดี้ที่ 2 ที่ก็จะจบดีอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ฟังความรู้สึกของคอนเลยก็ตามนะครับ ถึงอย่างนั้นเราก็สามารถชนะคำสาปของจิ้งจอกเก้าหางได้ แล้วก็ได้ใช้ช่วงเวลาสุดเร่าร้อนกับคอนอย่างมีความสุขนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บาย